นี่เราก็มาปลูกถั่วกันอีกแล้วในค้าง PVC ของเราที่มันตอนนี้ไม่สวยแล้วนะครับ ตอนนั้นมันสวย เออสูงๆหน่อยครับดึงตัวหักครับ โอเคครับ อ่า โอเค นี่คือถั่วฝักยาวสวนครัวที่เราปลูกเนาะไอ้ที่เราเพาะเม็ดมาเนาะ อ่าโอ้รากเยอะเหมือนกันนะครับ นี่เราก็เอาลงไปเลย อ่าปลูกปลูกสองฝั่งใช่ไหม หรือยังไงครับสี่ต้นไหม
ฟัง
เอาสี่ต้นเลยเหรอ
เออ
โอ้สี่ต้นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขุดอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ โอเค ทีนี้เราก็ด้วยความที่อยากว่า เออ กระถางหนึ่งเนาะ ก็ปลูกสักหลายๆต้นเนาะ นี่ นี่ อ่ะ อีกสองต้นนะ ทีนี้
เนี่ยเราก็แบะมันออกมา
อ่ะลองอ่ะเอาอ่ะลองแยกดูนะครับ กล้าแยกหรือเปล่า ว่ารากมันพันกันนะ ปกติรากมันจะพันกัน แยกได้เหรอครับ อ่ะนะนะ advance อีก อ่ะนะอ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
อ่ะ โอเค อ่ะ เราอยากจะปลูกสามต้นนะครับ ก็ลองกันดู ทำไมต้องสามต้น
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่ะอ๋อ มีมุกนี้ด้วย ศาสนาอื่นจะดูยังไงล่ะงานนี้ โอเค อ่ะ เอาลองปลูกกันไปดูนะครับ เราก็ทดลองไปเรื่อยๆ สนุกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราก็เติมดินให้เต็มเนาะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะบำรุงใส่ปุ๋ยอย่างดีเลย เพราะว่าในกระถางดินมันน้อยครับ เราต้องบำรุงใส่ปุ๋ยดีๆนิดนึง การให้ปุ๋ยก็คือน้อยๆแต่บ่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าให้สาดโคมไปทีนึงครับ เหลืองครับ ลองมาแล้ว ถั่วนี่แหละครับ ใบเหลืองกันเห็นจะๆเลยนะครับ ถ้าใส่เยอะไปอ่ะ ขนาดคิดว่าเขาเป็นเออสูบไนโตรเจนสูงแล้วนะ แต่ปรากฏว่าเหลืองครับ ลองกันดูมาแล้ว ใส่ปุ๋ยเยอะไป อ่ารดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพักไว้ในร่มนิดนึงให้เขาฟื้นตัวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวอีกสักวันสองวันเราค่อยเอาเขาออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราปลูกต่ออีกกระถางหนึ่งนะ อ้าว เรามาต่อกันกระถางที่สองนะครับ นี่ถั่วอีกแล้ว ยกกระถางสูงๆนิดนึงครับ อ่า อ่ะ ไม่ยอมออกนะครับ อ่ะ นวดนวดกระถางนิดนึงนะครับ ออกไหม โอ้ ออกเอารากยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่เริ่มมีแล้ว โอเค ปลูกลงไป ไม่ได้ยากเลยครับการปลูก ผมว่ามันยากที่การดูแล แล้วก็บำรุงรักษาเขานะครับ อ่ะ อีกต้นหนึ่งนะครับ ลืมหรือเปล่าครับ อย่าเพิ่งเทครับ คุยคุยดินมาทางนี้ครับ อ่า ปลูกต้นหนึ่ง มีต้นหนึ่งครับ อ่ะ หมุน หมุน อ่ะ หมุน หมุน นี่ถั่วฝักยาวนะครับ ที่เราเพาะไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ โอ้ อันนี้เหี่ยวแล้วนะครับ ทำไมเริ่มเหี่ยวแล้ว อ๋อ เมื่อกี้เราแบ่ง อันนี้น่ากลัวครับ นี่เราแบ่งไว้ ก็มีใบไหม้นิดหน่อยนะครับ เหี่ยวแล้วนะครับ เริ่มเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวต้องรดน้ำเขานะครับ แต่ว่าเราคงได้แค่พรมๆ เพราะว่า ที่มีสรรพสิ่ง อยู่ข้างล่างเยอะนะครับ
ก็ได้นะ
ก็เดี๋ยวเราพรมน้ำก็ได้ครับเดี๋ยวเขาก็จะหลบไป
เดี๋ยวเขาก็ ดู
เดี๋ยวค่อยเราค่อยเติมปุ๋ยเติมดินกันใหม่นะครับอันนี้เป็นดินเก่าเราก็ยังไม่ได้บำรุงอะไรเดี๋ยวเราใส่ขี้วัวไปขี้วัวหมักแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ไป โอเคอ่ะเดี๋ยวเรารดน้ำสักนิดก็ได้ครับเพื่อไล่มดออกไปเนาะมีมดดินเก่าอยู่ อ่ะ ฟื้นที่ลูกฟื้นฟื้นที่ลูกเหี่ยวแล้วนะครับเมื่อกี้ดินมันแตก ก็บอกว่าอย่าให้ดินแตกนะถ้าดินแตกแล้วก็ จะเหี่ยวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารดน้ำเขาสักนิดเดี๋ยวเขาก็สดชื่นนะครับ โอเค
เฮ้ยสดชื่นเลย
แค่นี้เอง
นี่ไงรถแล้วสดชื่น
อืมสดชื่นแล้วเกษตรต้องง่ายบายต้น